โอเค ถึงแล้วครับอัมสเตอร์ดัมแต่ว่าวันนี้มีฝนปรอยๆนะ เนี่ยคือ สถานีอัมสเตอร์ดัมจริงๆด้วย นี่แหละ อัมสเตอร์ดัมแต่ว่าวันนี้เราเจอฝนนะฝนปรอยๆนะครับผม โอ้คนเยอะมากนะ อัมสเตอร์ดัมเซ็นทรัลนี่รถวิ่งในเมืองนะ สี ขาว สีแดงก็ได้ โอเค ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
อัมสเตอร์ดัม
อัมสเตอร์ดัมโอ้โหเรามาได้ไงครับเนี่ย
บินมาสิคะ
มาได้ใจฮะเขาเรียกว่ามาได้ใจอยู่ไหนแล้วก็มาได้ถ้าเราจะมานะ ไม่ต้องรอให้พร้อม ไปได้เลยครับอัมสเตอร์ดัมเนเธอร์แลนด์ ผู้คนเยอะมากนะ โอ้โห ดู โอ้ตื่นตาตื่นใจนะเพราะว่าเราไม่เคยเห็นนะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาตามเรามานะฮะเราจะพาท่านชมไปเรื่อยนะครับ โอเคตอนนี้เขาบอกคนผ่านได้ นะ ผมมีร่มด้วย โอเคนะเพราะต้องไฟเขียวแล้วถึงจะข้ามได้นะ อันตรายนะถ้าโอ้ดูรถ รางรถอะไรก็วิ่งขวักไขว่คนโหคนเยอะมากนะ
ได้กินป่ะ
ได้กินครับ โอ้โหนี่แหละครับเราเฮฮาวันนี้เรายิ้มทั้งวันนะเพราะตอนนี้เราได้กินเฮฮานะ โอ้กินเฮฮาคะคงหมดเลย คนจะหัวเราะยิ้มแป้นกัน หัวเราะไหมยิ้มยิ้มสิเราเฮฮาแล้ว โอเค โอเคนะระวังจักรยาน
ทำไมเราไม่ข้ามทางข้ามอ่ะ
โอเค เราต้องตามนะฮะ โอเคต้องดูรถให้ดีนะครับ นี่เราจะข้ามตรงนี้นะฮะ โอ้ควักไฟ โอ้โหนี่ครับมุมนี้ครับมุมที่เขาถ่ายรูปกัน ฉากนี้แหละครับที่สวยๆนี่ก็จะมีเรือ นี่นะครับมุมสวยๆฮะ ที่นี่ที่อยู่ในรูปภาพแต่ตอนนี้เราอยู่ในภาพแล้วครับ โอเค อันนี้คือจุดไฮไลท์ของอัมสเตอร์ดัมนะที่เขามาถ่ายติดกันนะ โอเค อันนี้เบื้องหลังการถ่ายทำของเรานะ นี่ครับเรือวิ่งสวยๆ ผู้คนเยอะแยะมากมาย ไปโก แล้วข้างหลังที่นู่นก็จะเป็นสถานีนะ โอเค ไปโก ท่าเรือนะ ท่าเรือสวยๆ No chocolate.
Chocolate, but it has fillings in it. It's not only chocolate.
No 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 no.
Ah.
นี่ดูฮะ เป็นเส้นทางที่ ทุกคน เดิน ชมนะ เต็มเลย มันเป็นท่าเรือนะแต่เราไม่รู้ว่าท่าเรือมันวิ่งไปไหนบ้างนะ ตรงนี้ โอเคครับ คือตอนนี้เราตื่นตาตื่นใจมากฮะถ่ายตรงไหนก็สวยหมดเนาะ แต่ว่าเราก็อย่าลืมดูพักพวกเดี๋ยวหลง เดี๋ยวจะต้องร้องไห้กลับบ้านไม่ถูกนะ ครับ โอ้ มันเป็นเมืองเก่าเมืองแก่นะอัมสเตอร์ดัมเขาบอกเป็นประวัติศาสตร์ด้วย มีสัญลักษณ์นะป้ากันไปทางนี้ สวยงามไปหมดครับ จนไม่รู้จะ เหนือคำบรรยายฮะเหนือคำบรรยายจริงๆสวยฮะสวยมากๆโอ้โหนี่จังหวะดีมากครับเจอฝนฮะแต่ว่าฝนดีนะฝนลงเม็ดนิดหน่อยก็ไม่ลำบากพอเดินได้นะฮะ ก็โอเค ก็ผู้คนก็ยังเดินเยอะอีกนะถึงแม้ว่า ฝนจะตกปล่อยๆนะแต่คนก็ ยังเดินมาเที่ยวกันเยอะหลากหลายนะครับ วัยรุ่นหนุ่มสาวโอ้มีทั้งสินค้าแบรนด์เนมมากมายเยอะแยะ อันนู้นนะฮะ ตรงนี้ตึกคาสิโนนะ ถ้าคนใครที่ชอบ เสี่ยงมาตรงนี้ได้เลยฮะบ่อนคาสิโน ที่ถูกกฎหมายฮะ แต่เรา ไม่ชอบฮะ โอ้ตรงนี้คืออะไรเนี่ยสวยนะ โอ้โอเคเลยสวยงามมาก สวยงามมากอะไรครับพี่ติง โอ้โอเค โอเคโอเคไป ตอนนี้เราจะเข้าศูนย์การค้านะ ลองไปดูของกันว่าเป็นยังไง นะครับ
อ่ะแล้วพี่แนนกับปีเตอร์ล่ะ
โอเคโอเค เราจะเข้าห้างแล้วนะ โอเค ห้างสรรพสินค้าที่นี่จะตรงข้ามบ้านเรานะเขาจะเปิดฮีเตอร์แต่บ้านเราจะเปิดแอร์ มันจะตรงข้ามกันนะแปลกมากเลย โอเคนี่เราจะพาพี่สาวของเราจะพามาดูกระเป๋าที่สวยเดี๋ยวเรามาชมนะว่าเป็นยังไงบ้างน่าสนใจไหม ที่ห้างเลยพี่ เบเยคอบนะห้างเบเยคอบกลางใจเมืองอัมสเตอร์ดัมโอเค ที่เมื่อวานเขาทำพิธีนะ วางพวงมาลา สำหรับผู้กล้าหรือผู้ทรงเกียรติของเนเธอร์แลนด์นะ แต่ตอนนี้ฝนตกนะแต่ว่าเราบ่ยั่นเราจะเข้าไปดูไปสัมผัสว่าเป็นยังไง เนี่ยมีสิงโตด้วย โอ้นี่เมื่อวานเขา ตัดตรงนี้นะงานแต่เราจะเข้าไปดูนะพวงมาลาเนี่ยเสา ผู้กล้าอยู่ตรงนี้ นี่ฝนตกนะตรงนี้ฝนตกแรงๆโอเค แต่เราก็จะเข้าไปดู นะโอเค นี่นะ แต่ฝนรู้สึกฝนจะหนักไปหน่อยนี้ โอเค นี่ อ้าวนี่ไฟแดงพีเตอร์ไปกับพีเตอร์ พีเตอร์ไม่ไปกับพีเตอร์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 ไอเฮ้ยจักรยาน โอเค ตอนนี้ฝนตกนะเราเลยหลบฝนอยู่ตรงนี้ก่อน ตรงซอกนี้คนอยู่เต็มเลยนะ แต่ตรงนี้รู้สึกว่าจะมีคนเล่นดนตรีสดให้ฟังด้วย เราก็ต้องส่งเสริมศิลปินนะเพราะว่าเขากล่อมให้เราบันเทิง โอเค โอเค เป็นภาพที่สวยงามมากนะ สวยงามจริงๆ เป็นอนุสาวรีย์ของผู้กล้าของเนเธอร์แลนด์ที่เขาสละชีพเพื่อรักษาประเทศของเขา เมื่อวานเขามีพิธี กษัตริย์เข้ามาด้วยนะฮะทำพิธีระวางพวงมาลานะฮะ เป็นที่น่าชื่นชมยินดีมาก โอ้ ครับโอ้โหนี่เราอยู่กลาง สถานที่เขาจัดพิธีวางพวงมาลานะ ของผู้วายชนเมื่อวาน นะครับ เนี่ยสุดยอดไหม โอ้โหเนี่ยไม่น่า เรามีบุญมากที่ได้มานะ โอ้โห บ้านเมืองที่เรา โอเค เดี๋ยวเราจะเดินไปดูของกันนะช้อปปิ้งช้อปปิ้ง ช้อปปิ้ง เป็นแหล่งช้อปปิ้งนะ คือที่นี่แปลกไหมฮะฝนตกคนก็เดินกันขวักไขว่ เขาจะเป็นแหล่งช้อปปิ้งของผู้คนนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูรองเท้านะว่าเป็นยังไง เพราะเขาจะหลากหลายมากนะครับผมแปลกใจนะว่ามี the rain ฝนตกพรำๆแต่ผู้คนเยอะมากเลย
There was the palace at the dam at the great church. That is about 700 years old, the church.
โอ้ George yes right
Right here. Right here.
Okay.
But you walk here.
Oh, okay. I think okay.